สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอน การ โหลดรูปภาพนะครับ หรือการแต่งรถนะครับ เพื่อให้มันโหลดเตี้ยๆนะครับทำยังไงนะครับ โดยการใช้ <coughs> snapseed นะครับ <coughs> เข้าไปที่ snapseed เลยครับ อ่า มุมบนด้านซ้ายนะครับ คลิกไปที่เปิดเลยครับ จิ้มไปเลยครับ เลือกรูปภาพจากอุปกรณ์นะครับ เปิดละเลือกรูปภาพมา ผมเลือก รูปรถนี่ ผมเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่เครื่องมือครับผม ไปที่ภาพซ้อนมุมล่างซ้ายนะครับ แตะไปเลยครับ เลือกภาพเดิมนะครับ เลือกภาพเดิม อ่า เสร็จแล้วเราก็มาขยับ เห็นไหมครับ เราก็จะขยับ ตัวนี้เราจะขยายก็ได้นะครับ ให้ล้อใหญ่ขึ้น แต่ตัวนี้ผมจะไม่ขยายครับ ผมจะเอาแบบ แบบล้อแม็กติดซุ้มไปเลยนะครับ เสร็จแล้วพอเราเลื่อนขึ้นไปนะครับ ปรับว่าเราจะเอาโหลดขนาดไหนนะครับ เราก็ติ๊ก ด้านล่างขวานะครับ เป็นรูปหยดน้ำนะครับ แล้วก็ไปที่ความโปร่งแสงนะครับ เลื่อนจนสุดเลยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นขึ้นแถบดำด้านล่างนะครับ ติ๊กถูกครับ ไปที่มุมบนครับผม มุมบนขวาสุดนะครับ เป็นรูปลูกศรนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่ดูการแก้ไขนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นภาพซ้อน แล้วก็ติ๊กเข้าไป แล้วก็เลือกตรงกลางนะครับ เป็นรูปพู่กันนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ เสร็จแล้วเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ ทางขยายมาครับ อ่า แล้วเราก็ระบายเลยครับ ติ๊กระบายลงไปเลย อ่า ระบายลงไป ระบายลงไป เนียนก็ขึ้นอยู่กับมือนิ่งไม่นิ่งก็ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เนียนหรือเปล่า เนี่ยครับ แต่ผมจะให้มันออกขอบดำนิดหนึ่ง นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำทั้งสองล้อนะครับ ทางทางระบายลงไป ง่ายๆครับ ง่ายๆไม่ยากครับ ทางทางเยอะๆครับ จะได้เก็บรายละเอียด เพื่อให้มีความเนียนนะครับ ต้องมีเงาตรงซุ้มล้อนะครับ ไม่ต้องระบายหมดนะครับ ต้องมีเงานิดนึงนะครับ ระบายจนเสร็จนะครับ ระบายดีๆครับ นี่ขึ้นเนียนไม่เนียนขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับ อ่า ว่าจะเก็บรายละเอียดดีหรือเปล่า เสร็จแล้ว มันก็จะออกมาประมาณนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะมาระบาย ตรงส่วนด้านล่างนะครับ นี่ ให้ดูเหมือนแบบ ความเหมือนมากยิ่งขึ้นครับ มีเงานิดเล็กน้อยนิดหนึ่งนี่ครับ เหมือนยังครับ ทางดีๆครับ ปึ๊บ เพราะว่าพู่กันมันจะไล่ระดับ layer ให้อยู่แล้วนะครับ อ่า ไล่ไป ไล่ไป อันนี้ เป็นวิธีที่ผมทำ ใช้บ่อยนะครับ รูปรถ เยอะสุดนะครับ ใช้ง่ายสุดแล้ว เพราะความเหมือนมันต้องมีเงาเล็กน้อย เวลาเราจอดรถมันต้องมีเงาครับ นี่ครับ ตรงพื้นแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยหน่อยนะครับ เพื่อความเนียน ถ้าจะให้เนียนคือรูปภาพต้องมีแบบ พื้นผิวที่คล้ายคลึงกันนะครับ จะได้ดีมากครับ มันจะง่ายต่อการทำนะ นี่ครับ เหมือนนะครับ เนียนเลยครับ ลบเงาเล็กน้อยตรงนี้ อ่า นี่ครับ เหมือนไหมครับ ตัวนี้ลบเงาอีกนิดนึงครับ มันยังไม่เนียน มันลอยไปครับ นี่ ความเนียนมันก็ขึ้นอยู่กับสายตาคนเราเลยนะครับ จะเอาเนียนขนาดไหน อ่า นี่ครับ เตี้ยอะไรไหมครับ คือเงามีส่วนต่อภาพอย่างยิ่งครับ ถ้าเราระบายไม่ดี หรือว่าเงามันเยอะไป มันก็จะดูไม่เหมือนนะครับ แต่อันนี้ผมจะระบายเพิ่มขึ้นอีก เพราะ พื้นมันยังสว่างเกินไป มันต้องติดดินไปเลย อ่า นี่ครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดถูกเลยครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ดูภาพจากเดิมนะครับ ติ๊กออกก่อน นี่ครับ before after นะครับ เป็นไงครับ ปึ๊บ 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 แน่ เสร็จแล้วกดส่งออกนะครับ ไปที่บันทึกสำเนาครับ เสร็จสิ้นครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมีเทคดีๆให้อีก มาชมได้อีกนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้สดๆนะครับ ไม่ต้อง อะไรมากมาย อาจจะติดขัดเล็กน้อยก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ